คลิปวิดีโอช่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อผู้ชมที่สนใจทางเลือกเลิกบุหรี่ไม่มีการขายไม่มีการแบ่งและไม่เหมาะสมกับเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีและไม่เหมาะสมกับผู้ใหญ่และไม่เหมาะสมกับคนแก่และไม่เหมาะสมกับใครเลยแต่ถ้าอยากดูก็กดไลค์ด้วยนะครับ
กราบสวัสดีพี่ปิ้งน้องชาว vaper ทุกคนนะครับวันนี้พบกับช่อง MeeN Siam Vape กันอีกแล้ว วันนี้มีอะตอม WASP NANO RDA เป็นอะตอมคอยเดี่ยวหยดสูบแล้วก็จะเป็นน้ำยาตัวเจ้ามามอนที่ยังเหลืออยู่ เดี๋ยวเป็นยังไงไปชมกันเลยครับเอาไป มาครับนะพบกับการรีวิวกันได้แล้วเริ่มจากขอเก็บมามอนแป๊บนึง ก็จะเป็นแพ็กเกจ WASP Nano RDA ก็เป็นเจ้ารังผึ้งซึ่งตัวนี้หลายๆคนรู้จักกันดีอยู่แล้วนะฮะ เนื่องจากมันทำมานานแล้วครับแล้วก็เป็นอะตอมคอยเดี่ยวที่ดึงกลิ่นกับรสชาติได้ดีนะฮะ แต่ว่า ถ้าไปเทียบกับ KS ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วเนี่ยก็อาจจะด้อยๆกว่านิดนึงนะเนื่องจากตัวนั้นมันก็แต่ว่ามันก็ดีคนละอย่างอ่ะผมก็ดูมาก็จะมีในกล่องเขาก็จะมีระบุพวกอ c เซสซอรี่ต่างๆนะก็จะมีWASP Nano ก็คือตัวอะตอมแล้วก็สเปคอะไรนี่แหละก็จะมีพวกสำลีออร์แกนิกอะไรเงี้ยมาให้นะ แล้วก็รอบๆก็จะเป็นบอร์ดเว็บไซต์เขา นี่ก็จะเป็นที่ขูดเช็ค QR code ว่าแท้หรือเปล่า ก็จะเป็นโลโก้แล้วก็จะมาถึง WASP Nano กัน จะเป็นตัวเจ้าผึ้งตัวนี้แล้วก็เหมือนรังก็บอกแต่ละอย่างนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเปิดกล่องเลย พอเปิดมาในกล่องเนี่ยก็จะเจอเจ้าอะตอมเรานอนวางอยู่สวยงามนะฮะสวยงามก็จะมาพร้อมกับเหมือนบูโฟมข้างในแล้วก็ปกตีด้วย ผ้ากำมะหยี่สีดำโอ้ดูหรูมากๆเลยครับแล้วก็ อุ้ยสอบโดนแล้วก็จะมีสำลีที่เขาบอกมาหน้ากล่อง เป็นสำลีแล้วก็เป็นชื่อเว็บไซต์เขาก็จะเป็นสำลีออร์แกนิกธรรมดาเนาะ แล้วก็จะมีอะไรในกล่องบ้าง ก็จะมี ไขควง ไว้โมคอยเรา ไว้ขันแล้วก็จะมี O-ring ยางมาให้2หรือ3เส้นแล้วก็จะมาพร้อมกับ พินสกองพิน BF ก็คือกล่องบีบนั่นเองแล้วก็จะมากับลวดอะไรลวดต่างๆนะฮะ เยอะแยะมากมายก็ไม่มากมายมี2ตัว นี่น่าจะเป็นน็อตเสา ก็จะประมาณนี้นะฮะทีนี้มา เก็บไปก่อนก็มาดูพระเอกกันดีกว่า พระเอกของมันก็จะเป็นมาเป็น cap ใสนะฮะซึ่งลวดตัวนี้ผมได้ทำการใส่ไว้แล้ว ก็จะมีฐานเขาเรียกฐานยังไงอ่ะเวลาเราปิดอ่ะมันจะไม่ไปชนกับกล่องอะตอมอะไรเงี้ยนะฮะ เนี่ยเวลาเราปิดปั๊บ แล้วก็จะด้านตูดก็จะมาเป็นWASP Nano ก็จะเป็นพินมาด้วยพินทองนะฮะน่าจะชุบนี่แหละแล้วก็ มีน็อตเสาอยู่ตรงนี้เวลาเรารื้อหรือประกอบเสามาล้างอะไรเงี้ยนะฮะเราก็จะโลโก้ห้ามทิ้งขยะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องของเราดีกว่า เอาไป มาฮะ หลังจากเราได้ชมรอบๆไปแล้วทีนี้เราจะมาดูห้องเครื่องของเขากันเราก็จะมาแบบเป็นแคปใสแบบนี้นะ อันนี้เป็นตัวที่ปรับรูลมตัวนี้ปรับรูลมได้นะฮะเหมือนเจ้าเคมออะไรเงี้ยแต่ตัวนี้จะเป็นมาเป็นแคปชิ้นเดียวไม่มี drip tip อะไรเงี้ย ก็เวลาจะปิดเปลี่ยนปรับฟิลรูลมโทษลิ้นพัน จะปรับฟิลรูลมก็ตามนี้เลยฮะ เดี๋ยวนะขอปรับอะตอมก่อนเนื่องจากว่ามันรุ่นเก่าฮะมันก็เลยแบบไม่มีขาล็อกอะไรเงี้ย โอ้ย ก็เราก็หมุนเอาว่าเราจะชอบ feel รูลมแบบไหนจะอั้นจะไม่อั้นจะสูบแบบMTL Mouth to Lung หรือจะเป็น DL Direct to Lung ก็คือจะซีดก็ได้จะไม่ซีดก็ได้นะ ปรับรูลม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันห้องเครื่องจะมาเป็นเสาแบบเป็นตึกตึกอย่างนี้ <laughs> ใหญ่มากทำให้ตอนนี้ผมจะใช้เป็นเอเลี่ยน แกน3แต่ว่าลดรอบมันเหลือ2เหลือ3หรือ4รอบเท่านั้นนะฮะอยากให้ดูว่าสามารถใช้ลวดใหญ่ได้ ก็ไม่มีอะไรมากฮะตัวนี้ฟิลมันดีอยู่แล้วจะค่อนข้างอั้นๆแล้วก็จะใช้กับน้ำยาที่น้องขอบคุณน้องณัฐพงศ์นะฮะชอบส่งหลายๆอย่างให้รีวิวเลย ก็จะใช้เป็นตัวน้ำยาเจ้ามามอนนี่มามอนละ ซึ่งคลิปที่แล้วพูดผิดนะฮะขออภัยด้วย เป็นน้ำยากลิ่นหอมหวานอร่อยฮะแต่จะเป็นนิก6ซึ่งพวกสายขนมนิก6เนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยไหวแต่ว่าถ้าเป็นเจ้าตัวแรมนาโนเนี่ยผมดูดได้ครับเพราะว่า เนื่องจากผมชอบเป็น feel DL Direct to Lung ซีดบ้างไม่ซีดบ้างอะไรนะฮะก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอตัวไปใส่สำลีก่อนนะเอาไป ผมลืมโทษที burn ไฟให้ดูกันก่อนนะ โมง่ายมากฮะ เราแค่ ผมจะใช้สัก20 วัตต์แค่แบบ เอาลวดอะนอนวางนอนนี้นะเราก็จัดรูลมเอาแล้วจัดลวดเอาแล้วก็ burn ไฟเดี๋ยวผม burn ให้ดูก่อน ว่ามันง่ายมากๆครับ แดงร้อนพร้อมกันออกจากตรงกลางแล้วนะครับ ลวดที่ใช้ก็เป็นลวด NI 80นะฮะ เดี๋ยวเพิ่มวัตต์เนื่องจากผมใช้ลวดใหญ่ครับ ไฟมันก็อาจจะโอเค ถ้าไม่นี่เราก็หนีบมันโอ้โหมันง่ายมากๆฮะ ให้ดูป๊าบพอ ก็จะเป็นลักษณะนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปใส่สำลีแล้วไป ดูกันเลยดีกว่าไป หลังจากเราเบิร์นลวดใส่สำลีกันแล้ว เราก็จะมาหยดน้ำยานะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนเปิดเครื่อง ค่าโอห์มจะอยู่ที่ 0.22 นะ เดี๋ยวผมลองให้มันคำนวณ ค่าโอห์มตามวัตต์ที่เราสูบดิ นี่คอยนิว ออกมา 65 วัตต์ ก็จริงๆสูตร 50 ก็ได้ฮะ การ burn อันนี้ก็ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะ เพราะว่าเป็นคอยเดี่ยวกำลังไฟมันจ่ายเต็มอยู่แล้วครับ ถ้านับนะ ถือว่าโอห์มมันต่ำมากๆเลยนะสำหรับคอยเดี่ยวเนี่ย เดี๋ยวผมจะใช้น้ำยาของมามอนที่น้องส่งมาให้พร้อมคู่กันเลย หยดตรงกลางลวดก่อน ผมใช้เป็นสำลีฝ้ายนะฮะ เป็นของร้านน้องแบงค์พันส่งมา กดปล่อยฮะ กดปล่อยไปกดแช่ โอ้โห น้ำยาเข้มปี๊ดเลยเว้ย หยดตรงกลางลวดนะฮะ ผมบอกทุกคลิปเลย สัก15 วัตต์ เริ่มมาละ เริ่มมาละ แล้วก็ เราทำการวอร์มลวดก่อน 25เริ่มจะกด 30 พอ เบสมัน 30 น่าจะพอนะ ถ้าเกิด เริ่มมาแล้ว ได้ยินเสียงแล้วใช่ไหมแป๊ะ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  ต้องอย่างนี้ คอยเดียวก็ <laughs> โมง่ายดีนะ ผมแม่งแบบใส่ลวดแล้วผมเขี่ย2ทีเองอะได้ละ เติมข้างหน่อย มาเปรี้ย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  เดี๋ยว 45โอ้โหเนี่ยดูนะ เนื่องจากเป็นลวดใหญ่ผมขออนุญาตเพิ่มเป็น50โอเค เสียงแม่งลั่นเปี้ยๆเลยดู ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมลองสูบให้ดู ผมจะตั้งไปที่โหมด ลืมบอกเดี๋ยวจะตั้งไปโหมด Direct to Lung นะ อยู่50วัตต์ ก็รูลมก็ปรับตามความชอบเลยนะฮะ จะอั้นจะกว้างเนื่องจากลวดใหญ่ผมขอปรับเป็นรูลมสุดแล้วกัน ให้ดูก่อนสวยป่ะ สวยดีไหม แต่ข้อเสียมันก็คือตรงนี้ละไอ้เชี่ยแม่งเห็นข้างในถ้าเกิดคุณขี้เกียจเปลี่ยนสำลีนี่แย่มากเลยนะ <laughs> ก็จะเป็นอย่างที่ผมบอกเพราะว่าเป็นแคปที่แบบเขามากับเด็กที่แบบกันตัวฐานคล้ายๆอะตอมกูนนะฮะ ปั๊บ ก็สามารถเปิดรูลมได้ ใครจะชอบอั้นชอบกลาง ชอบเปิดสุดแล้วแต่เดี๋ยวผมจะลองด้วยฟิลนี้ดูก่อนนะDirect to Lung ก็จะอยู่ที่50วัตต์ เดี๋ยวผมจะลากไป กลิ่นรสชาติน้ำยาดีมากเลยอะ ยิ่งใส่กับเอเลี่ยนอันนี้นะแล้วเนื่องด้วยจากแคปมาเป็นแบบ น่าจะเป็น ไม่รู้ว่าวัสดุ ABS หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เนื่องจากมาเป็นแคปแบบนี้มันทำให้ไม่ร้อนปาก จะสูบอัดสุดสุดจับสูบล่างได้เลยฮะ โอ้น้ำยากระเด็นขึ้นมาเต็มเลยเดี๋ยวลองแรงขึ้นมาอีกหน่อย55วัตต์ เดี๋ยวผมลองเบสของมันคือ65วัตต์นะโอห์มค่าโอห์ม 0.22 ผมรู้สึกมีความรู้สึกว่ามันแห้งไปปะ เดี๋ยวเราขออีกทีนะ ฟังเสียงก่อน โอ้ยลั่นชิบหาย เดี๋ยวจะขอเช็ดก่อน อ่ะเช็ดแคป มาลองกัน65นะ โอเค โอ้ยโทษ <laughs> อิ่ม ผมว่ามันแห้งไวไปว่ะ เห็นว่าสำลีขาวเลย แล้วข้อดีก็คือเราหยดน้ำยาจากตรงกลางได้เลยครับ โดยไม่ต้องเปิดแคป ประมาณนี้ ผมว่านะเบสมันสัก55วัตต์ถ้าจะดูดแบบว่า โชกลากๆหน่อยก็คือ50วัตต์แล้วเดี๋ยวผมจะมาลอง feel mouth to lung ดู เอ้าไอ้เหี้ยปิดเครื่อง ผมจะมาลอง feel mouth to lung ดู MTL โอเคขึ้น PM แล้ว ก็คือการสูบแล้วซีดเดี๋ยวผมจะอยู่ที่ประมาณ35ก่อน มาแล้ว มันก็ได้ feel ไปอีกแบบหนึ่งว่ะ เดี๋ยว ก็ได้ feel ไปอีกแบบหนึ่งนะ นี่ถ้าเล่นสัก 20-30 วัตต์น้ำยานิก9หน่อยแล้วก็เป็นลวด 0.5 หรือ 0.4 แล้วสูบซีดแบบนี้ผมว่า work กว่ากลิ่นกับรสชาติแบบแม่งได้ feel มาก เดี๋ยวซีดอีกที โอ้ย feel ดี เอาละฮะก็ ด้วยราคาที่มันถูกหรือว่าจะเป็นมือใหม่ที่หัดโมลวดใส่สำลีผมก็แนะนำนะฮะ เพราะว่า มันเป็นการโมที่ง่ายมากๆเลยฮะ เห็นไหม แค่เราขันน็อตออกมาแต่ผมคิดว่าจะใช้แกน2หรือ 2.5 จะดีกว่าฮะเพราะว่านี่ค่อนข้างจะมากไป มันแคบฮะพื้นที่มันแคบมันไม่เหมือนเคมอตัวที่แล้วนะ แล้วก็ ชอบตรงที่ว่ามันมีกันฐานมาให้เหมือนปูนทำให้เราแบบเนาะไม่ทำให้ตัวกล่องบุหรี่ฟ้าเราเป็นรอยอะไรเงี้ย แล้วเดี๋ยวเราขอลองรูลมผมก็ลืมเลยมันจะได้ feel กว่านี้ฮะ เดี๋ยวขอหยดน้ำยาก่อน โอ้แม่งสะดวกชิบหายเลยคล้ายๆ Dead Rabbit SE อะฮะ ในการหยดน้ำยาได้จากตรงกลางเลย ผมปรับรูลมแบบเล็กสุดเลยนะ โอ้ สุด วันนี้ก็ขอบคุณน้องณัฐพงศ์อีกครั้งหนึ่งนะฮะที่ส่งนู่นส่งนี่มาให้รีวิวแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นน้องโจ้พี่บรรจงพี่แบงค์หรืออะไรเงี้ยหรือน้องแบงค์ที่ส่งลงส่งลวดมาให้ผมรีวิวได้มีคลิปให้ท่านผู้ชมดูสำหรับวันนี้ MeeN Siam Vape 48ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ก็เหมือนเดิมโควิดมาแรง ชุด PPE ถ้ามีราคาถูกกูใส่ไปแล้วฮะทุกวันนี้คุมได้แต่เสื้อกันฝน <laughs> สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง MeeN Siam Vape 48กันด้วยจะได้มีมาให้เพื่อนๆมารีวิวกัน บ๊ายบาย สวัสดีครับ